ฝากกดติดตามหรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ กว่างชน นักสู้แห่งขุนเขา ขุนศึกผู้ชิงนาง ในช่วงกลางหน้าฝนก่อนเริ่มต้นเข้าสู่หน้าหนาว ผืนป่าในชนบททางภาคเหนือได้ให้กำเนิดแมลงนักต่อสู้ชนิดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือกว่างหรือกว่างชน สมญานามของพวกเขาก็คือนักสู้แห่งขุนเขา หรือขุนศึกผู้ชิงนาง กว่างมีวงจรชีวิตประมาณ 1 ปีค่ะ คือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน กว่างจะขึ้นมาจากใต้ดิน เพื่อมาใช้ชีวิตและผสมพันธุ์ ซึ่งจะใช้ช่วงเวลานี้ประมาณ 4 เดือน พอเข้าสู่ฤดูหนาว กว่างตัวเมียก็จะขุดดินแล้วก็วางไข่ เพื่อดำรงชีวิตสืบลูกหลานต่อไปค่ะ กว่างเป็นสัตว์จำพวกแมลงปีกแข็ง มีขา6ขา ตัวผู้มีเขา2เขาค่ะ คือเขาบนและเขาล่างมีไว้สำหรับต่อสู้ป้องกันตัว หรือเป็นอาวุธสำหรับประกาศศักดาความยิ่งใหญ่เหนือกว่างตัวอื่นๆ เพื่อชิงความเป็นใหญ่ในสังเวียน และการได้ครอบครองซึ่งสาวงาม อันได้แก่ กว่างอีลุ่ม คือแมงกว่างตัวเมียที่มีจำนวนน้อย ที่ต่างฝ่ายต่างช่วงชิงไว้เพื่อครอบครองมาเป็นของตนค่ะ ด้วยลักษณะของกว่างที่กล่าวมาจึงทำให้แมลงชนิดนี้มีคุณสมบัติพิเศษค่ะ ก็คือเป็นนักสู้อดทน ดุดัน ไม่กลัวคน สามารถอยู่ร่วมกับคนในฐานะเจ้าของผู้เลี้ยงได้ค่ะ และเมื่อลงสังเวียนต่อสู้ หากได้รับเสียงเชียร์จากเจ้านาย หรือเจ้าของกว่างแล้ว พวกเขายิ่งฮึกเหิม ตื่นตัว กระฉับกระเฉงว่องไว พร้อมเผชิญหน้าต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรี สู้จนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้านไม่ไหวและยอมพ่ายแพ้ไปในที่สุดค่ะ กว่างเป็นสัญลักษณ์ของการละเล่นพื้นบ้านของชาวล้านนา กลายเป็นประเพณีที่สืบทอดภูมิปัญญานี้มาตั้งแต่อดีตค่ะ โดยใน1ปีจะมีให้เล่นกันก็แต่เฉพาะฤดูฝนนะคะ ก็คือช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมค่ะ ครั้นออกพรรษาแล้วกว่างก็จะเริ่มหมด เรียกว่ากว่างซาค่ะ คือสิ้นสุดอายุไข แมลงกว่างจึงได้ผสมพันธุ์และลงสู่ดิน เพื่อสืบทอดทายาทเกิดใหม่ในปีหน้าเป็นวัฏจักรต่อไปค่ะ ในบรรดากว่างสายพันธุ์นี้มีกว่างหลายประเภท ซึ่งแบ่งตามลักษณะได้ดังนี้ค่ะ 1. กว่างโซ้ง เป็นกว่างตัวผู้มีเขายาว ลำตัวใหญ่กว่ากว่างชนิดอื่นค่ะ มีรูปร่างได้สัดส่วนสวยงาม ขนาดลำตัวกว้างประมาณนิ้วครึ่ง ยาวประมาณ2นิ้วครึ่ง เขาโง้มยาว มีเล็บแหลมคมจับแน่นนะคะ ลักษณะเฉพาะของกว่างโซ้งคือเป็นนักเลง อดทน ดุดัน กล้าได้กล้าเสีย และมีความฉลาดไหวพริบดี ตัวเป็นสีน้ำตาลอมแดงค่ะ นิยมนำมาเล่นชนกันมากกว่ากว่างชนิดอื่นค่ะ 2. กว่างแซม เป็นกว่างตัวผู้สีน้ำตาลอมแดงนะคะ มีเขายาว ตัวเล็ก รองลงมาจากกว่างโซ้ง ไม่นิยมเอามาเล่นชนกันค่ะ เพราะว่ากว่างแซมไม่มีความอดทน ไม่ดุดัน ใจเสาะ ชนได้ไม่สนุกค่ะ มักจะมีแต่เด็กๆนำมาเล่นกันเอง 3. กว่างกิ เป็นกว่างตัวผู้ มีเขาสั้น กว่างชนิดนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักต่อสู้ค่ะ เพราะเขาที่มีแทบจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย นอกจากใช้ขวิดคู่ต่อสู้เท่านั้น ขวิดกันไปขวิดกันมา พอดูตลกตลกขำๆ แต่ไม่ได้ปล่อยอาวุธหนักอื่นใด เพราะว่าไม่มีนะคะ กว่างกิจึงเป็นเสมือนตัวประกอบให้วงการกว่างดูมีสีสันแค่นั้นเองค่ะ กว่างกิยังมี2ชนิดก็คือกว่างกิดงมีตัวใหญ่กว่า และกว่างกิทั่วไปจะมีตัวเล็กนะคะ แต่ก็มีสีน้ำตาลเหมือนกันค่ะ 4. กว่างอีลุ่ม หรือกว่างแม่อีอูด เป็นกว่างตัวเมียไม่มีเขาค่ะ ตัวสีน้ำตาล กว้างยาวประมาณ1นิ้ว กว่างอีลุ่มจะถูกนำมาผูกติดไว้กับกรกว่าง หรือสังเวียน เพื่อเป็นตัวล่อให้กว่างตัวผู้ฮึกเหิม และต่อสู้กันเพื่อชิงความเป็นใหญ่ได้ครอบครองตัวนาง กว่างอีลุ่มจึงถูกมอบหมายหน้าที่ให้เป็นนางงามเพื่อหลอกล่อ ให้กว่างตัวผู้เผชิญหน้ากัน และต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบทุ่มสุดกำลังค่ะ เรียกการต่อสู้นี้ว่าศึกชิงนาง ผู้ชนะเท่านั้นจึงจะมีอำนาจครอบครอง และสุดท้ายกว่างอีลุ่มก็จะทำหน้าที่วางไข่ในดิน เพื่อสืบทอดทายาทกว่างรุ่นต่อไปค่ะ ส่วนสีของตัวกว่างโดยทั่วไปจะเป็นสีน้ำตาลอมแดง แต่ก็มีกว่างตัวสีดำมาปะปนอยู่บ้างค่ะ เรียกว่ากว่างฮัก กว่างฮักยังมีอีก2ประเภทคือ ถ้าตัวสีดำสนิทจะเรียกว่ากว่างฮักน้ำปู ถ้าเป็นตัวสีดำใสจะเรียกว่ากว่างฮักน้ำใส ก็ไม่ค่อยนิยมเอามาเล่นชนกันนะคะ ด้วยนิสัยที่ไม่ดุดันไม่อดทน ไม่ชอบการต่อสู้แบบจริงจังค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับกว่างฮักชนิดหนึ่งที่ไม่เข้าข่ายกรณีนี้ค่ะ นั่นก็คือกว่างฮักก้นแดง กว่างฮักตัวใดที่มีก้นออกสีแดงๆ แล้วก็เซียนกว่างต่างบอกกันเลยว่านั่นคือกว่างฮักนักสู้ ใจนักเลง ซึ่งนานๆจะเจอกว่างชนิดนี้ทีค่ะ กว่างเติบโตจากการเป็นตัวหนอนอยู่ในดินค่ะ เพาะตัวจนโตเต็มวัย จากนั้นได้ขึ้นมาจากดิน แล้วโบยบินไปหาแหล่งอาหาร เกาะตามเครือเถาวัลย์หรือต้นไม้บางชนิดค่ะ กว่างใช้ปากเจาะผิวเปลือกไม้แล้วดูดกินน้ำจากเปลือกไม้เป็นอาหารนะคะ ต้นที่กว่างชอบไปเกาะกิน ก็จะเป็นยอดหน่อไม้ซาง หน่อไม้รวก หรือไม้ไผ่ป่า เครือต้นคาม เครือมะฮกฟ้า หรือต้นไม้อื่นๆค่ะ การไปหากว่างนิยมไปตั้งแต่เช้า หากไปสายมากๆ อากาศร้อน กว่างจะลงสู่ดิน เมื่อพบกว่างแล้ว จะทำการเขย่าต้นไม้แรงๆ กว่างจะร่วงลงสู่ดินตามสัญชาตญาณแล้วก็เก็บมาเลี้ยงต่อที่บ้านได้เลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือการตั้งกว่าง ได้แก่การนำเอากว่างแซม หรือกว่างตัวเล็กมาผูกเขาติดกับอ้อยไว้ นำไปห้อยในป่าละเมาะหรือท้ายบ้าน ตอนกลางคืน กว่างจะบินออกไปหาแหล่งอาหาร เมื่อมาเจอก็จะบินมาจับกินอ้อยอยู่ด้วยกันกับกว่างที่ตั้งไว้โดยไม่ไปไหนค่ะ พอรุ่งเช้าเจ้าของกว่างก็จะไปตรวจดู เรียกว่าใจกว่าง แล้วก็จับมาเลี้ยงต่อที่บ้านค่ะ ส่วนกว่างอีลุ่มหรือกว่างตัวเมียไม่นิยมเอามาตั้งกว่างค่ะ เนื่องจากไม่ได้ผล เพราะจะไม่มีกว่างตัวอื่นๆมาจับอยู่ด้วย จึงไม่นำมาเป็นกว่างตั้งค่ะ เมื่อได้กว่างมาแล้ว ต้องทำการเลี้ยงดูเสมือนเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง ที่ต้องคอยใส่ใจดูแล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นกว่างชนรูปงามแล้วนะคะ เจ้าของจะทุ่มเทเวลาทั้งการเอาใจใส่ ให้อาหาร หรือการพาไปลงสนามต่อสู้ค่ะ ทุกขั้นตอนจะมีวิธีการจัดการที่เรียกว่าภูมิปัญญาอันสืบทอดต่อๆกันมาค่ะ ถ้าเป็นกว่างโซ้งยอดนักสู้ก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ โดยหาอ้อยมาปอกให้กว่างเกาะกิน ดูดน้ำหวานจากอ้อย ใช้เส้นด้ายผูกเขากว่างติดไว้กับลำอ้อย เพื่อป้องกันมิให้บินหนี ที่โคนลำอ้อยจะทำขาตั้งสองขาและใส่ไม้แขวนไว้ ป้องกันมิให้แมลงหรือสัตว์บางชนิดมากัดตีนกว่างค่ะ เพราะจะทำให้กว่างตัวนั้นเสียองค์ประกอบ จะเกาะคอนได้ไม่มั่นคง เวลาต่อสู้จะไม่มีแรงยึดพอค่ะ อาหารที่กว่างชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือต้นอ้อย นิยมใช้ต้นอ้อยตั้งแต่โคนจนถึงกลางอ้อยค่ะ เพราะว่ามีความหวานเข้มข้น เมื่อกว่างกินอิ่ม อาหารดีจะได้มีแรงสู้ชนอย่างเต็มกำลังค่ะ ผู้เลี้ยงกว่างชนจะนำกว่างไปออกกำลังกายในตอนเช้า โดยใช้เชือกผูกเขากว่างแล้วให้บินวนไปวนมาชั่วเวลาหนึ่งค่ะ บางวันก็จะนำกว่างไปจายน้ำเหมย คือนำกว่างไปตั้งไว้นอกบ้าน เพื่อให้ได้รับน้ำค้างและละอองหมอกเหมยในตอนเช้าตรู่ หรือเคี้ยวอ้อยแล้วพ่นน้ำหวานใส่กว่าง เชื่อว่าเป็นการทำให้กว่างมีสุขภาพดีมีกำลังแข็งแรงค่ะ ก่อนที่จะนำกว่างไปชนที่สนามจริง เจ้าของมักจะนำไปฝึกซ้อมก่อน เรียกว่า จามกว่าง คือลองนำไปชนกับกว่างตัวอื่น เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้กว่างฮึกเหิม และประเมินกำลังของกว่างก่อนจะนำไปชนจริงค่ะ การชนกว่างนอกจากจะทำกันเองระหว่างผู้นิยมเล่นกว่างด้วยกันเองแล้ว ยังมีสนามประลองใหญ่ประจำหมู่บ้านเรียกว่าบ่อนกว่าง โดยใช้บ้านหลังใดหลังหนึ่งเป็นบ่อนกว่างค่ะ ที่นี่จะเป็นที่พบปะกันระหว่างนักเลงกว่าง ต่างก็จะนำกว่างนักสู้ของตนมาเข้าสู่สนามเพื่อชิงชัยค่ะ กว่างบางตัวที่ชนเก่ง หากเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทุกบ่อนแล้ว สามารถยกระดับการต่อสู้ในสนามอื่นที่กว้างออกไป นั่นหมายถึงค่าตัวและราคาซื้อขายกว่างตัวนั้นจะแพงขึ้นถึงหลักพันหรือหลักหมื่นก็ได้ค่ะ ก่อนชนเจ้าของกว่างจะนำกว่างมาเปรียบเทียบกันก่อน เหมือนการเปรียบมวยค่ะ เมื่อกว่างทั้งสองตัวอยู่ในฐานะเป็นคู่ต่อสู้กัน แบบไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว ก็จะตกลงปล่อยสู่สังเวียนเพื่อวัดฝีมือกันแบบตัวต่อตัวค่ะ ใครดีใครอยู่ ใครไม่สู้ก็พ่ายแพ้ไปนะคะ ทั้งคู่ก็จะถูกปล่อยตัวลงจากอ้อย แล้วเกาะบนกรกว่าง ซึ่งกรกว่างนี้ก็คือสังเวียนการต่อสู้กันนั่นเองค่ะ ตรงกลางเจาะรูสำหรับใส่กว่างตัวเมียหรือแม่อีลุ่ม ให้หลังโผล่มาให้สัมผัสได้ อันเป็นแรงจูงใจให้กว่างโซ้งมาต่อสู้กันเพื่อชิงความเป็นใหญ่ค่ะ ก่อนสู้จริง เจ้าของกว่างจะทำการเตรียมความพร้อมกว่างของตนเองก่อน ด้วยการใช้ไม้ฝันกระตุ้นการเคลื่อนไหว เรียกว่าการเลี่ยงค่ะ คือการใช้ไม้ฝันสะกิดกว่าง เพื่อให้กลับหลัง เดินหน้า หมุนซ้ายหมุนขวา ทำเพื่อให้กว่างมีความกระฉับกระเฉงว่องไว ตื่นตัว พร้อมสำหรับการต่อสู้ค่ะ เมื่อทั้งสองมาเผชิญหน้ากันต่อหน้าสาวงาม คือกว่างอีลุ่มแล้ว ฉากการต่อสู้เพื่อช่วงชิงนางจึงเกิดขึ้น โดยมีเสียงปั่นไม้ฝันให้กำลังใจจากเจ้าของกว่างทั้งสองด้าน ส่งเสียงหนักเบาไปตามจังหวะการต่อสู้ กว่างโซ้งที่ชนฉลาดจะมีเทคนิคลีลาการต่อสู้ที่รวดเร็ว ชิงไหวชิงพริบกันเสมือนนักมวยมืออาชีพค่ะ ก่อนจะนำกว่างมาชนกัน เจ้าของกว่างจะต้องตกลงกันตามกติกา ในเบื้องต้นจะต้องตรวจสอบกว่างคู่ต่อสู้ก่อนค่ะ ว่าเจ้าของมีกลโกงหรือไม่ เช่น ใช้น้ำพริกเผ็ด ยาหม่อง หรือขี้ยาจากควันบุหรี่มาป้ายเขากว่างหรือไม่ จึงต้องเช็ดปลายเขากว่างคู่ต่อสู้ให้มั่นใจก่อน เพราะมันคือสิ่งที่จะทำให้คู่ต่อสู้โดนยามึนงงแล้วจะแพ้ไปง่ายๆค่ะ กติกาตัดสินแพ้ชนะไม่มีคะแนนกำหนด แต่วัดจากผลการต่อสู้จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอมแพ้หรือสู้ไม่ไหว หรือเสมอกันค่ะ กว่างโซ้งเป็นนักสู้เต็มตัว จะทุ่มกำลังใส่คู่ต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจัง สุดท้ายเมื่อทนอาการบาดเจ็บไม่ไหว หรือสู้แรงไม่ได้จริงๆ ก็จะยอมแพ้ไปในที่สุด หากต่อสู้กันตามเวลาที่ตกลงกันแล้ว ไม่มีตัวใดตัวหนึ่งชนะก็ถือว่าเสมอกันค่ะ แล้วอาจจะนัดมาชนกันใหม่ โดยกติกาการแข่งขันวัดจากการคาม บางแห่งก็ออกเสียงว่าความค่ะ หากเปรียบเทียบการชกมวยก็เรียกว่ายกค่ะ จะกำหนดการสู้กันที่ 8 คาม 12 คาม หรือ 15 คาม แล้วแต่จะตกลงกัน ซึ่งคำว่าคาม คือการที่กว่างสองตัวประจันหน้ากัน แล้วเอาเขาสอดสลับกัน ต่างฝ่ายต่างหนีบคู่ต่อสู้อย่างแรง เสมือนนักมวยกอดตีเข่ากันค่ะ กว่างตัวที่สอดเข้าได้ดีกว่าและแรงมากกว่าก็จะหนีบและดันคู่ชนไปข้างหน้านะคะ นับเป็น1คามค่ะ หากใช้เวลาเข้าคามนานเกินไป เจ้าของกว่างจะแยกกว่างสองตัวออกจากกัน แล้วนำมาชนกันใหม่ที่กลางคอน หรือกลางเวทีจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอมแพ้ หรือจะครบยกตามที่ตกลงกันค่ะ ส่วนอุปกรณ์สำหรับการชนกว่างจะประกอบด้วย 1. กรกว่าง ใช้เป็นเวทีการต่อสู้หรือสังเวียนสำหรับชนกว่าง ทำจากแกนไม้เนื้ออ่อน เช่น ไม้ปอ ลักษณะเป็นท่อนกลม ผิวไม้อ่อน เพื่อให้เท้ากว่างจับยึดได้แน่น กรกว่างมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6 นิ้ว ยาวประมาณ 25 นิ้วค่ะ ตรงกลางเจาะรูสำหรับใส่กว่างตัวเมียหรือแม่อีลุ่ม เพื่อเป็นตัวล่อให้กว่างตัวผู้มาชนกัน มีขาไม้รองหมุนกลับไปมาตามตำแหน่งที่กว่างเคลื่อนไหวในขณะทำการต่อสู้ค่ะ 2. ไม้ฝัน คือไม้สี่เหลี่ยมที่มีขนาดเล็ก เรียวยาวประมาณ 4-6 นิ้วค่ะ มีที่จับกลมๆ หมุนไปมาบนกรกว่าง เพื่อให้เกิดเสียงค่ะ เมื่อกว่างชนได้ยินเสียงไม้ฝันและจังหวะการสั่นสะเทือนบนกรกว่าง ก็จะเกิดความฮึกเหิมในการต่อสู้ค่ะ ไม้ฝันจึงมีความสำคัญเหมือนเป็นเครื่องดนตรีหรือกลองศึกที่ใช้ตีในยามศึกสงครามนั่นเองค่ะ กว่างชนก็คงเหมือนกับไก่ชนหรือวัวชนที่มีตำราว่าด้วยลักษณะของกว่างที่ชื่อว่ามีคุณสมบัติเป็นนักต่อสู้ เมื่อนำไปแข่งขันจะมีความสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ลักษณะของกว่างชนที่ดีตามแบบที่ถือกันมามีดังนี้ค่ะ 1. มีส่วนหัวสูง ท้ายทอยลาดลงเป็นสง่า 2. มีหน้ากว้างและหนา ดูมีพละกำลัง 3. ก้นต้องใหญ่ยื่นออกมานอกปีก 4. มีขาหน้ายาวเพื่อยกคู่ต่อสู้ได้ง่าย 5. เมื่อกางเขาออกเต็มที่ เขาล่างจะยาวกว่าเขาบนเล็กน้อย หากเขาล่างยาวกว่าเขาบนมาก เรียกว่ากว่างเขาหวิด จะหนีบไม่แรง ชนไม่ค่อยชนะค่ะ 6. ท้ายทอยตรงโคนเขาบนเรียบตลอดไม่มีปมขรุขระ หากท้ายทอยมีปมเรียกว่ากว่างง่อนงอก ถือว่าไม่ดี มีนิสัยเหลาะแหละวอกนักสู้ไม่จริงค่ะ ลักษณะดังกล่าวมานี้เข้าตามตำราว่าเป็นกว่างชนที่ดี กว่างลักษณะนี้มีความฉลาด ฝึกสอนง่าย เช่น สอนทำการเลี่ยง คือใช้ไม้ฝันสะกิดเพื่อให้กลับหลัง เดินหน้า หมุนซ้ายหมุนขวา ทำได้ไวและรวดเร็ว เมื่อใช้เขาหนีบคู่ต่อสู้อยู่ เขาจะมีกำลังบีบแน่นไม่ยอมคลายง่ายๆ เมื่อคู่ต่อสู้ถอยจะจู่โจมอย่างรวดเร็ว จนคู่ต่อสู้ตั้งหลักไม่ทันค่ะ เมื่อได้หนีบจุดสำคัญ เช่น ก๊อกมูยาหรือโคนขาหน้าของคู่ต่อสู้ ก็จะพยายามยกคู่ต่อสู้ให้ตีนหลุดจากคอนและชูขึ้น แต่ถ้าตัวเองโดนหนีบจะพยายามทำให้หลุดจากเขาคู่ต่อสู้ หรือพยายามเปลี่ยนท่าให้เจ็บน้อยที่สุด นี่คือลักษณะของกว่างชนที่ฉลาดค่ะ กิจกรรมการเล่นกว่างนี้นอกจากจะเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ใหญ่แล้ว เด็กๆในหมู่บ้านชนบทสมัยก่อน ก็ชอบเล่นกว่างเป็นชีวิตจิตใจ เสมือนเป็นกีฬาพื้นบ้านที่มีความสนุกสนาน ได้ทักษะชีวิต เสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดีค่ะ เด็กๆสมัยก่อนที่ยังไม่มีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิต มักจะใช้เวลาวันหยุดไปหากว่าง ไปชนกว่างกันตามหมู่บ้านค่ะเมื่อไปที่โรงเรียนคุณครูต้องตรวจฝ่ามือหาร่องรอยตีนกว่างที่ขีดข่วนตามฝ่ามือ เพื่อปรามมิให้เล่นกว่างมากเกินไป จนลืมช่วยงานบ้าน ลืมไปโรงเรียนเป็นต้นค่ะ ปัจจุบันความนิยมในการเล่นกว่างลดน้อยลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากมีเทคโนโลยีสิ่งใหม่ๆ มามีอิทธิพลมากขึ้น ประกอบกับผืนป่าที่กำเนิดของกว่างได้ลดปริมาณลงค่ะ กลายเป็นพื้นที่ทำการเกษตร ทำให้กว่างมีจำนวนน้อยลงไปด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ วิถีพื้นบ้านการชนกว่างนี้ นับเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีคุณค่า เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาหลายชั่วคน การชนกว่างคงจะเป็นตำนานเล่าขานให้ลูกหลานในอนาคตการได้ฟังสืบต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานในการสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ